สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการแคมป์ไหนดีรีวิวนะครับ วันนี้จะแปลกตาหน่อย เราไม่ได้รีวิวกันที่แคมป์เนาะวันนี้เรารีวิวกันที่บ้าน ตัวนี้เราจะมารีวิวตัว แอร์ Hisense 8000 BTU นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของมันเนาะจะมีประเด็นพูดด้วยกันอยู่ 3 ประเด็น มีอะไรบ้างนะ
ก็ประเด็นแรกเดี๋ยวเราจะรีวิวตัว แอร์ Hisense 8000 BTU แล้วอย่างที่ 2 เรื่องการ DIY ระบบ 2 ท่อให้กับ แอร์ ตัวนี้ แอร์ ตัวเนี้ยไม่มีระบบ 2 ท่อแบบตรงรุ่นมาเนาะเราต้อง DIY เอาเอง 3 อันเนี้ยเป็นปัญหาที่เราเจอมาเราแอร์ไปใช้ที่แคมป์แต่แอร์ไม่เย็นแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวไปดูกัน
แอร์ Hisense 8000 BTU เนี่ยในกล่องอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีอะไรแถมเข้ามาบ้างนะ มีตัวแอร์รีโมทแล้วก็จะเป็นตัวท่อ
ตัวท่อ
อันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ 1.5
<laughs>
ไม่ขนาดนี้มันถึงความยาวหรือความกว้าง อันนี้คือเป็นท่อปล่อยลมร้อนเนาะพร้อมกับอะแดปเตอร์สำหรับต่อกับตัวแอร์เขาจะมีแถมมาให้ด้วยอะแดปเตอร์จะมี2ตัว
อืม
ตัวนี้ที่หมุนเข้าไปกับตัวท่อแล้วกับอีกตัวจะเป็นตัวนี้เอาไว้ใส่หลังตัวแอร์
อืม อืม
มันก็จะประกบติดกันแบบนี้ แล้วก็ติดเข้ากับหลังตัวแอร์
อืมแล้วนี่คืออะไรครับคุณซัน
ตัวนั้นก็เอาไว้ต่อสำหรับ
อุ้ย
เราอยากจะต่อกับหน้าต่างอย่างเงี้ยเขาก็จะมีตัวให้2ตัวก็คือเป็นตัว แผ่นที่ไว้ติดกับตัวหน้าต่างประกบเข้ากับตัวนี้ตัวครอบปลายท่อ
อ๋อ อันนี้ใช้ในบ้าน
ใช่สำหรับเราอยากใช้ในบ้านแล้วทีนี้บ้านเราไม่มีรูสำหรับเอาท่อลมร้อนออกเนาะก็เอาตัวเนี้ย
อืม
ใส่กับตรงหน้าต่างได้
อืมแต่เราไม่ได้ใช้เพราะเราใช้ในแคมป์เราก็ไม่ต้องตัวนี้ก็คือเก็บเลยไม่ได้ใช้
ใช่ เก็บ เดี๋ยวรีวิวตัวแอร์คร่าวๆดีกว่าว่าสเปคเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม ตัวนี้แอร์เนี่ยความสูงมันจะอยู่ที่ 67 เซนติเมตรเนาะหน้ากว้างเนี่ย30 แต่ด้านลึกเนี่ย 33 เซนติเมตรตัวแอร์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ข้างหน้าคือเป่าลมลมเย็น
ใช่
ตัวทำความเย็นอยู่ด้านหน้าอือฮึ
เป็นตัวที่เป่าลมเย็นออกมาเนาะ
อืมและนี่ก็คือหน้าจอ display เนาะ ของตัวเครื่อง แล้วก็อ่ะด้านข้างด้านนี้
ตรงนี้จะเป็นตัวที่ดูดอากาศภายในสมมุติเราใช้ในเต็นท์ก็เป็นอากาศภายในเต็นท์ดูดเข้าไปเพื่อทำเป็นลมเย็นออกมาให้เรา
อืม
ส่วนด้านหลังจะมีอีก2ช่องส่วนแรกจะเป็นส่วนที่ระบายความร้อนออกตรงนี้นี่ใส่ให้ดู ชุดตัวนี้ไว้ระบายความร้อนออกก็คือเป็นเสียบต่อกับท่อลมร้อนเนาะ
อืม อืมเอาออกจาก เอาไปข้างภายนอกเต็นท์
ใช่อันนี้ก็คือเอาต่อท่อแล้วออกไปข้างนอกเลยให้มันความร้อนออกไปด้านนอก
อือฮึ
ด้านบนจะเป็นเหมือนกับด้านข้างเมื่อกี้ก็คือดูดลม เพื่อทำความเย็น
อือฮึ
ส่วนด้านล่าง
แล้ว ตรงนี้
เป็นส่วนที่เขาบอกว่ามันคือตัวคอยล์ร้อน ไว้สำหรับดูดอากาศเพื่อเข้าไประบายคอยล์ร้อน
อืม
ไม่ใช่อากาศที่ดูดเข้าไปเพื่อทำความเย็นเนาะเป็นอากาศที่ ไว้ระบายความร้อนของตัวเครื่องแหละ
อืมแสดงว่าตัวนี้ก็เป็นคอยล์ร้อนคอยล์เย็นอยู่ในตัวเลยในตัวเดียว
ซึ่งเราจะดี ใช่ๆตัวนี้จะเป็นคอยล์ร้อนเหมือนคอยล์ร้อนอยู่ข้างล่างแหละคอยล์เย็นอยู่ข้างบนรวมอยู่ในตัวเดียวกัน
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะ DIY ตรงนี้ด้วย
อืมถ้าจะต่อ
ตรงส่วนที่เราจะ DIY 2ท่อ
สองท่อคือตรงนี้
ใช่เดี๋ยวเราจะสอน DIY กันตรงนี้
อืมแล้วนี่คืออะไรครับ
เป็นตัวระบายน้ำครับตรงนี้ก็คือเราเสียบท่อน้ำระบายได้ แต่แอร์เขาสเปคเขาบอกว่าเป็นระบบน้ำระเหยเนาะก็คือแบบ จริงๆเราตั้งเปิดได้ทั้งคืนแหละน้ำมันไม่จำเป็นต้องระบายก็ได้ แต่น้ำมันจะมีขังอยู่ข้างในนิดหน่อยเราก็ต้องระวังนิดนึงเวลาเคลื่อนย้ายเนาะ แต่ถ้าต่อท่อน้ำได้ก็ดี
โอเคสเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก็มีกระเป๋าซื้อมาเป็นตัวตรงรุ่นเนาะจากร้าน Go With Us Shop นะครับ ก็จะสั่งมาใส่กับใส่ได้พอดีเลยเดี๋ยวเราใส่ให้ดูไหม
ก็ใส่ให้ดูดีกว่า
ใส่ให้ดูดีกว่า
จะได้ดูว่าใส่แล้วหน้าตาเป็นไง <laughs> มันไหลเอง
โอเค ใส่ไม่ยาก
ไม่ ดันเข้าไปได้อีก
จึ๊บ
เข้าไปได้อีก
จึ๊บ
เรียบร้อย
ปึ๊บ
นี่เอาสายออกมา
แล้วก็ปิด นี่เขา เว้นแบบ ไอ้นี่เนาะเป็นรูไว้ไอ้นี่เลยดูดอากาศเข้า
ใช่อันนี้คือ
เป็นเจาะมาให้ทำตะแกรงมาให้เลย
แต่เวลาเราใช้เนี่ยด้านหลังต้องเปิดขึ้นเนาะ เราจะใช้
เฮ้ยกระเป๋านี้ดีนะ คือมันเปิดแค่เนี้ย แล้วม้วน
ม้วนขึ้นไปได้เลย
ใช่ม้วนเอาแล้วก็เนี่ยสายตรงเนี้ย จุกติดตรงนี้ได้เลยจบ
เวลาใช้งานก็ไม่ต้องออกจากกระเป๋าใช้อย่างนี้เลย
มันจะมีหูหิ้วด้านข้างสองนี่ด้วยสองข้างด้วยเนาะแล้วตัวนี้เป็นเปิดเอาลมออก มีตุ๊กแกพับปิดปุ๊บใส่ของได้ด้วย
อ๋อช่องลม ช่องใส่รีโมทเนาะทางนี้
ก็อาจจะใส่รีโมทแบบนี้ไป แล้วนี่ก็ใส่ของได้อีก ก็คือดีเลย
เราเปิดใช้งานจากแบบในเคสเลยเนี่ยแบบยกไปเราใช้อย่างเงี้ย
เครื่องทำงานแล้วอันนี้เรายังไม่ได้ต่อคอยร้อนออกด้วยนะลมร้อน
ลมร้อนก็เป่าออกด้านหลังไปไม่เป็นไรเราลองทดลองดู
มันจะมีอยู่ด้วยกันโหมดเนาะก็คือมีอยู่3โหมดด้วยกันก็คือมีแบบคูลเย็นไดก็ความชื้นแล้วก็แฟนพัดลมแล้วก็เป็นปุ่มบวกลบนี่คือปรับอุณหภูมิองศาเนาะ ส่วนเรื่องของพัดลมเนี่ยมันปรับได้2ระดับก็คือ สูงกับต่ำแต่ว่าตรงนี้มันจะมีสวิงเนาะแต่เป็นสวิงแมนนวล ใช้มือหมุนเอา
สวิงมือ แต่รีโมทมีสวิงมาให้นะแต่กดแล้วใช้ไม่ได้
แต่ว่าพอกดแล้วลองแล้วมันใช้ไม่ได้
เดี๋ยวลองใส่ท่อที่เขามีมาให้ก่อนก็ได้ด้านหลังว่าใส่แล้วจะประมาณนี้เนาะ
ทางนี้ ชึบ
ประมาณนี้
นี่ จุ๊บแบบนี้ นี่ก็คือจะถอดเอ้ย นี่เอาออกนอกเต็นท์เนาะตัวนี้ เดี๋ยวเรา สเปคก็ประมาณนี้อ๋อมัน ไอตัวแอร์ตัวนี้มันรองรับพื้นที่ทำความเย็นอยู่ที่ไม่เกิน15ตารางเมตรเนาะประมาณ
ตามสเปคก็กินไฟอยู่ที่ประมาณ 1,030 วัตต์ถึง
อืม
2,300 วัตต์
อืม
ในช่วงที่แอร์มัน peak ขึ้นไปเนาะทำความเย็น
อืม
ก็ไอตัวเนี้ยถ้าอ่านตามสเปคก็สามารถใช้กับ รถยนต์ได้ที่มีระบบ V2L
เป็นรถไฟฟ้า
ใช่รถไฟฟ้าที่สามารถ
อืม
ต่อไฟได้เนาะก็พวก
อืม
BYD หรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่เขาสามารถเชื่อมได้ลองไปใช้แล้วแหละใช้งานได้
อืม
กับตัว BYD Dolphin
อืม อืม
ใช้เสียบกับปลั๊กที่เขาแถมมากับตัวรถเลย
อ่ะอุปกรณ์เสริมของตัว2ท่อนี่เราต้องซื้ออะไรบ้าง
เดี๋ยวเราอธิบายก่อนดีกว่าว่าทำไมเราต้องทำระบบ2 ท่อเนาะมันจะต่างกับท่อเดียวยังไง
อืม อืม อืม
ถ้าระบบท่อเดียวเมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือเราต่อแค่ตัวท่อ ลมร้อนอันนี้อันเดียว
อืม
เอาออกไปนอกเต็นท์สมมติเราเอาไปเต็นท์เนาะ
อือฮึ
เรายื่นแค่ท่อลมร้อนออกไปข้างนอกแล้วก็เปิดแอร์ใช้งาน
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ระบบ2ท่อเราก็จะเสริมเข้าไปตรงนี้เพื่อให้มีท่ออีกตัวหนึ่งท่ออีกตัวเนี้ย
อืม
จะมีหน้าที่ในการดูดอากาศภายนอกเข้ามาระบายความร้อน
อืม
สิ่งที่ต่างจากระบบท่อเดียวก็คือ ตัวเครื่องเนี่ยตัวคอยล์ร้อนด้านล่างเนี่ยจะดูดอากาศภายในเต็นท์ซึ่งเป็นอากาศเย็นเนาะอากาศเย็นภายในเต็นท์เข้าไประบายความร้อน
อืม อ
ให้กับตัวคือยล์ร้อนเหมือนกับแอร์บ้านเราแอร์บ้านเราตัวคอยล์ร้อนจะอยู่นอกบ้านเนาะแต่อันนี้มันเอามาไว้ข้างใน
ม อืม อืม อืม
เราอยากจะจำลองให้เหมือนแอร์บ้านก็คือเอาตัวเนี้ยไปดูดอากาศข้างนอกระบายความร้อน
อืมมันก็จะฉ่ำกว่าเดิมใช่ไหมครับแบบเนี้ย
ก็จะฉ่ำขึ้นเพราะเราไม่สูญเสียอากาศเย็นเอามาระบายความร้อนตัวเครื่อง
อืม อืม
ไม่งั้นเราสูญเสียอากาศเย็นระบายความร้อนตัวเครื่อง แล้วตัวเครื่องก็ปล่อยอากาศที่ระบายความร้อนแล้วที่มันร้อนๆเนี่ยออกไปข้างนอก
อืม
เต็นท์เราก็จะฟีบด้วย
อืม
เหมือนอากาศในเต็นท์ออกอย่างเดียวเลยไม่มีอากาศเข้ามา
อืม
ถ้าเกิดมีระบบ2ท่อแล้ว เราได้อากาศจากภายนอกเข้ามาระบายความร้อนตัวนี้ ส่วนอากาศภายในเราก็เอาไปทำความเย็น มันก็จะแยกส่วนกันอากาศภายนอกเข้ามาระบายความร้อน
อือฮึ
อากาศภายในระบายเอามาทำความเย็น
อืมแล้วอุปกรณ์ต้องใช้อะไรบ้างอะครับ
อุปกรณ์ที่เราใช้จะมีตัว กล่องไฟขนาด 8x10 นิ้ว
อือฮึ
เพื่อเอามาครอบตัวนี้
อืมเพราะว่า
เราจะครอบไว้แบบนี้
ตัวเสริมมันไม่มีให้เนาะต้อง DIY แยกต่างหาก
ใช่ ส่วนตัวที่เราจะใช้ยึดติดกับตัวท่อก็จะเป็นเขาเรียกว่าที่ครอบปลายท่อขนาด 6 นิ้ว เอามาใส่คู่กับตัวท่อที่เราซื้อมาเพิ่ม อันนี้เขาไม่ให้แถม ท่อนี้เราก็ซื้อมาเหมือนกัน
อืม
พอท่อตัวนี้เราก็เอามาเชื่อมปลายท่อเพื่อให้ดูดอากาศจากภายนอก ยืดออกไปนอกเต็นท์ดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาระบายความร้อน
อืม อืม เอ๊ะกล่องมันเป็นรูอย่างงี้ให้อยู่แล้วเหรอหรือว่า
เราก็จะเอาใช้ที่เจาะรูแหละ
อืม
ขนาด 6 นิ้ว
อืม
เพื่อเจาะให้ได้รูขนาดที่เราต้องการ แล้วก็
อือฮึ
ตัวข้อปลายท่อเนี่ยเราเอามาแปะด้วยกาวอีพ็อกซี่เพื่อความแข็งแรงจริงๆ หรือบางคนอาจจะใช้กาวตัวอื่น หรือจะ วิธีอื่นก็ได้แหละ แต่ว่าอันนี้เราใช้วิธีนี้เพื่อความแข็งแรง
นี่มันจะเป็นแบบนี้
อันนี้คือเราใช้อีพ็อกซี่ครอบไว้
โอเค สวยงาม
หรือบางคนเขาอาจจะไม่ใช้กล่องไฟนะ บางคนเขาเอาแบบเหมือนเอาตัว ครอบท่อมาแล้วแปะอย่างนี้เลย
อ๋อ ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกัน แต่เราคิดว่ามันอาจจะสูญเสียในส่วนของบางช่วงที่
อ๋อขอบด้านขอบที่ปิดไว้อยู่
โดนปิด ใช่ มันไม่มีแบบช่องเพื่อให้ลมเข้าไประบาย เราเลยทำเป็นกล่องไฟครอบไว้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะติดเข้าไปในลักษณะนี้เลย
อือฮึ
ถ้าเราใช้กล่องขนาด8 คูณ 10 นิ้วเนี่ย มัน จะค่อนข้างพอดีกับตัวช่องระบายอากาศตรงนี้พอดี
อือฮึ
ซึ่งถ้าเราใช้ขนาดอื่นก็ได้ แต่มันอาจจะแบบไม่พอดีเหมือนตัวที่เราใช้มา แล้วเราก็จะใช้เป็นตัวเทปกาวเนี่ยแหละ ที่ใช้เป็นเทปผ้าสีขาว เพื่อความสวยงาม แปะเข้าไป
อันนี้ติด สูงขึ้นอย่างนี้เลยฮะติดกับตรงนี้เลยวะ
เราก็ติดขึ้นไป ให้ชนได้เลย เพราะว่าไอ้ตัวเสียบมันก็พอดีอยู่แล้ว
อืม เออนั่นแหละ
เนี่ย
อืม
เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวติดแล้วก็จะประมาณนี้เนาะหน้าตา พอติดกล่องตัวนี้เข้าไป
อืม
แล้วเดี๋ยวเราเอาท่อใส่ท่อที่ให้มา
อืม
ประมาณนี้ เนี่ยแน่นละ
อืม
นี่ระบบ2ท่อ มีท่อบนท่อล่าง
อืม หัวร้อนเลย
อันนี้ปล่อยความร้อนหน่อย
เอาทางร้อนมาให้ผมด้วย แบบนี้ <laughs> เออ ก็จะประมาณนี้ ตัวใส่สองท่อเนาะ
ส่วนใหญ่เต็นท์ก็จะมีมาให้2ช่องเนาะ ถ้าเต็นท์ที่แบบมีช่องแอร์
อือฮึ
เราก็เอาออกไปข้างนอกทั้ง2ท่อเลย
อืม
นี่ตามนี้เลย
อืมสวยงาม
อันนี้ก็คือจะได้แอร์ที่เย็นฉ่ำภายในเต็นท์ละ
อืม แล้วก็จะมีถุงครอบท่อเอาไว้กันแมลงเนาะเวลาเราอยู่ในแคมป์ในเต็นท์เนี่ยเราก็จะครอบ ใส่แบบนี้ แล้วก็รัด ปึ๊บ นี่
เหมือนเราครอบเพื่อกันเศษฝุ่นเศษแมลงเข้าไปเนาะพวก
อืมหญ้าพวกอะไรอ่ะ
เพราะว่าตัวเนี้ยอย่างที่เราบอกอ่ะมันดูดลมเข้าไป ถ้าใส่ไว้ก็จะกันพวกเรื่องเศษอะไรเข้าไปในตัวเครื่องได้
อันนี้ก็ไม่กี่บาท ต่อชิ้นก็ประมาณ50 บาท
ก็เดี๋ยวของทุกอย่างเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคลิปเนาะ เราจะติดไว้ให้ดูว่าเราซื้ออันไหนมาจากไหนราคาเท่าไหร่บ้าง
เรื่องที่3ตอนเราไปแคมป์เนาะเราเจอลานที่ว่าแรงดันไฟไม่พอหรือไฟมันตก
เราไปล่าสุดเลยเราไปกัน3เต็นท์ใช่ไหมเรามีแอร์กันคนละตัวเลยวันนั้น เราเปิดแอร์เนี่ยพอเราเปิดพร้อมกันปุ๊บเป็นไงแอร์มีแต่ลม
ใช่แอร์มีแต่ลมไม่ทำความเย็นเลย
เสียงแอร์ทำงานแปลกๆสั่นๆไม่มีความเย็นออกมาเป็นลม ก็เราก็ลองไปดูแบบข้อมูลตามเน็ตตามอะไรมาแล้วแหละปัญหาก็คือทางร้านก็บอกด้วยว่าเป็นที่ไฟร้านเขาไม่พอเพราะว่าเขาอยู่ปลายสาย ปลายสายไฟ กำลังไฟที่เขามาเนี่ยมันไม่พอ เราก็เลยจะแก้ปัญหา โดยการ ใช้เครื่องนี้
อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรอ่ะ
มันคือเครื่อง ปรับแรงดันไฟฟ้า
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเครื่องปรับแรงดันไฟตัวนี้นะครับ
เครื่องตัวนี้มันเขาเรียกว่า AVS หน้าตาจะเหมือนเครื่อง UPS ที่เรารู้จักกันอันนั้นเป็นเครื่องสำรองไฟ แต่ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเครื่องปรับแรงดันไฟ มันจะไม่สามารถสำรองไฟได้เหมือน UPS แต่มันจะปรับกระแสไฟ เมื่อกระแสไฟฟ้าที่มาสมมุติเราไปลานที่กระแสไฟฟ้าไม่พอ ตรงนี้จะบอกแรงดันไฟ แรงดันไฟที่ลานสมมุติที่ลานเนี่ยแรงดันไฟอยู่ที่150ถ้า150เนี่ยแอร์จะไม่ทำงานแล้วเหมือนที่เราไปเจอมาจะมีแต่ลมไม่มีความเย็น เครื่องตัวเนี้ย ระบบของมันก็คือจะปรับแรงดันไฟขึ้นไปให้เป็น220โวลต์มาตรฐานเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านเรา เนาะจะทำงานอยู่ที่เท่านี้ ถ้าดูจากหน้าจอตอนนี้แรงดันไฟบ้านที่เราเสียบตอนนี้มัน240โวลต์ แต่แรงดันที่มันปล่อยออกมาเนี่ยมันปรับให้เหลือ220โวลต์ ตัวนี้ข้อดีของมันคือนอกจากปรับเพิ่มแรงดันไฟในกรณีที่ไฟฟ้าไม่พอ ก็สามารถลดแรงดันไฟลงมาได้ด้วย ถ้าแรงดันไฟฟ้าสูงเกินเนี่ยบางทีมันเป็นอันตรายต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านเราเนาะ มันก็จะปรับให้มาเป็นมาตรฐานที่220โวลต์ รุ่นนี้เป็นของ Zircon รุ่น KB-RL 2000 VA รองรับไฟฟ้าที่ 1,600 วัตต์ ซึ่งแอร์ตัวเนี้ยที่เราบอกไปก็คือมันกินไฟอยู่ประมาณ 1,030 วัตต์ ตัวเนี้ยครอบคลุมสามารถใช้งานได้ ถ้าเกิดไปร้านไหนไฟตกเนี่ยตัวเนี้ยจะปรับไฟขึ้นมาให้เรา สามารถใช้งานได้ปกติเลย เท่าที่อ่านมาในกลุ่มหรือคนที่มีปัญหาเดียวกับเราเนี่ยเขาก็แนะนำตัวนี้มา
แต่น้ำหนักมันเบานะ มันก็ถือว่ามันก็พกไปได้อยู่แหละ มันเพราะมันไม่หนักเหมือนเครื่อง UPS อะเครื่องสำรองไฟ
น้ำหนักประมาณ 4 โลกว่าๆตัวนี้
อืม
ตามสเปคที่เขาเขียนมา 4 โลนิดๆตัวเล็กนิดเดียวพกพาง่าย
อืม อ่ะ วันนี้เราก็มารีวิวตัว แอร์ Hisense 8000 BTU นะครับ สรุปแล้วตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 5,000
ใส่ส่วนลดแล้ว
แต่ว่าเราใส่โค้ดส่วนลดแล้วมันอยู่ที่ 4,000 ต้นๆเนาะประกัน 2 ปี แต่มันเป็น On-site Service นะ คือข้อดีของ แอร์ ตัวนี้คือดีมาก
อ๋อเสียปุ๊บเขาวิ่งมาซ่อมให้เราที่บ้านเลยเราไม่ต้องยกไป
ใช่ เราไม่ต้องยกไปที่ศูนย์เลยเขามาซ่อมให้ถึงที่
อืม
อันนี้เราก็ลองต่อ 2 ท่อ แล้วก็เย็นฉ่ำๆ การ DIY นี่ราคานี่เซ็ตนี่ประมาณกี่บาท ถ้าราคา DIY เซ็ต
รวมๆแล้วรวมท่อด้วยเลยเนี่ยไม่เกิน500
เออ
บาท
เออ
ถ้าเกิดเราซื้อได้ถูกกว่านี้ก็อาจจะถูกกว่านี้ถ้าเกิดเราซื้อของมาแล้วถูกกว่านี้เนาะ
ต่อเองแบบนี้ อืม
เพราะตัวไอตัวท่ออย่างเงี้ยมันก็มีหลายราคาแหละถ้าเกิดแบบมีลวดข้างในหรือไม่มีมันก็จะราคาต่างกัน
อืม อืม แล้วก็ตัวปรับแรงดันไฟ
ตัวปรับแรงดันไฟตัวเนี้ย ราคาอยู่ช่วงประมาณ 2,000 ต้นๆ 2,300
อืม อืม
ถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็อาจจะเหลือประมาณ 1,500 ถึง 2,000 อะไรประมาณเนี้ย
อืม
เนอะประกันก็ของ Zircon 2 ปีเหมือนกันแต่อันนี้ไม่น่าใช่
อืม อืม
on-site service อันนี้เราต้องเอาไปส่งเขาเอง
<laughs> เอาแต่แค่นี้ก็มีไว้อุ่นใจแล้ว
<laughs> มีไว้อุ่นใจอันนี้
อ๋อ แล้วก็ตัวสุดท้าย นี่ อยากให้ represent เลย สีกากีกระเป๋าเนาะตรงรุ่น อยู่ที่ร้าน Go With Us Shop นะ
แล้วเจ้าของร้านคุยดีมาก
อืม อืม
แนะนำดีมากตัวนี้ไปสั่งกันได้เดี๋ยวเราปักตะกร้าไว้ให้
อืมแต่เขามีหลายรุ่นนะที่ร้านอ่ะเขามีทั้ง JPX TCL อะไรอย่างนี้ด้วย
เขามียันกระเป๋าพัดลมเลยนะกระเป๋าพัดลม JP เขาก็มีตัวนี้
อ๋อ อ๋อไอ้20 นิ้วนั่นเหรอ
ใช่ใช่รวมเขามีกระเป๋าเกือบแทบทุกอย่างเลยของอุปกรณ์แคมปิ้งเข้าไปดูกันได้
อืม อืม สวยสวย อันนี้มีหลายสีด้วย แต่ว่าอาจจะพี นานนิดนึง
ก็แล้วแต่รุ่นถ้าเกิดจังหวะดีปุ๊บก็มีของเลย
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ช่วงมีของเราก็สามารถ pre-order ไว้ได้
อืม
ทางร้านเขาก็จะ สั่งตัดให้เรา
อือฮึ ส่วนรายละเอียดต่างๆ พวกราคา พวกร้านไหนที่เราซื้อ เดี๋ยวเราจะใส่ใน description ในคลิปนี้นะครับ วันนี้คลิปรีวิวก็ได้จบลงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ ฝากเลินเล่อด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืม จบ